สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพัชรถาวรครับ ชื่อเล่นชื่อนายครับ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4/2ครับ <coughs> วันนี้ผมจะมานับเลข1ถึง10เป็นภาษาจีนนะครับ มาเริ่มกันเลย 一二三四五六七八九十 อย่างที่สองนะครับ จะเอาแบบช้าๆ 一二三四五六七八九十 เสร็จแล้วนะครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิดาโนภาราสาอยู่ชั้นป .4/2 เลขที่ 19 วันนี้หนูจะมานับเลขภาษาจีนนะคะ ซึ่งเลขภาษาจีนมีอยู่ 2 แบบ แบบที่ 1 一二三四五六七八九十 แบบที่ 2 ค่ะ 一二三四五六七八九十 ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภาคินทวีบุตรครับ ชื่อเด็กชายชั้นประถมศึกษาปีที่4/1เลขที่ 13 ครับ วันนี้ผมจะมานับเลขภาษาจีน 一二三四五六七八九十 แบบที่สองหนึ่ง 一二三四五六七八九十
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเกษรินดาทองค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4/1วันนี้จะมานับเลขภาษาจีน 2 แบบค่ะ แบบที่ 1 นะคะ 一二三四五六七八九十 แบบที่ 2 นะคะ 一二三四五六ชี ปา จิ๋ว ฉือ ขอบคุณค่ะ
ผมชื่อเด็กชายมงคล มาลัง อยู่ชั้นป.4/2 เลขที่ 8 วันนี้ผมจะมาเลขภาษาจีนมีสองแบบ 一、二、三、四、五、六、七、八、九、十 ที่สอง 一、二、三、四、五、六、七、八、九、十
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิชกุลอาลี อยู่ชั้นป.4/3 เลขที่ 17 วันนี้หนูจะมานับเลขภาษาจีน โดยมีสองแบบ แบบที่หนึ่ง 一、二、三、四、五、六、七、八、九、十 แบบที่สอง 一、二、三、四、五、六、七、八、九、十
อายุเกียรติโชติ อยู่ชั้นป.4/4 เลขที่ 11 วันนี้ผมจะมาท่องคำศัพท์ภาษาจีน ภาษามือ สองแบบครับ 一、二、三、四、五、六、七、八、九、十
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปริยากร แสนมี ชื่อชั้น อยู่ชั้นป.4/2 เลขที่ 25 ค่ะ วันนี้หนูจะมานับเลขภาษาจีนที่ครูสอนนะคะ ก็จะมีแบบสองแบบนะคะ แบบที่หนึ่ง 一、二、三、四、五、六、七、八、九、十 แบบที่สอง 一、二、三、四、五、六、七、八、九、十 ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูมินทร์ ศรีโท อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/1 วันนี้ผมจะมาท่องเลขภาษาจีน ซึ่งมีอยู่สองแบบ แบบที่หนึ่ง 一、二、三、四、五、六、七、八、九、十 แบบที่สอง 一、二、三、四、五、六、
七八九十。
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิติศักดิ์ไกรรักษ์ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4/4เลขที่ 8 วันนี้ผมจะมาท่องเลขภาษาจีน มีสองแบบ แบบที่หนึ่ง 一二三四五六七八九十 แบบที่สอง 一二三四五六七八九十。
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวัชราพร พัชรินค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4/4ค่ะ เลขที่15ค่ะ วันนี้หนูจะมาท่องภาษาจีนแบบสองแบบค่ะ แบบที่หนึ่ง 一二三四五六七八九十 แบบที่สองค่ะ 一二三四五六七八九十。
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชินกิจต้นทองอยู่ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้ผมจะมานับเลขภาษาจีนสองแบบนะครับ แบบที่หนึ่งนะครับ 一二三四五六七八九十 แบบที่สองนะครับ 一二三四五六七八九十 ครับ。